บทที่ 193 หากท่านรู้สึกว่ามีข้อสงสัยท่านสามารถคิดก่อนได้ อย่างไรก็ตามไม่มีร้านค้าที่ซ้ำกันบนถนนซวงลู่จี พี่สาวอาเหมยจำเป็นต้องตัดสินใจโดยเร็วที่สุด หลินอยู่หมิงกล่าวว่า เมื่อท่านตัดสินใจแล้วไปที่ศาลาหวงจูเพื่อตามหาข้า อาเหมยพยักหน้า หลังจากส่งอาเหมยและลูกของนางออกไปแล้วหลินอยู่หมิงก็ถอนหายใจยาว ประเพณีที่เป่ยชางคือหากเป็นครอบครัวที่ยากจนถือว่าโชคดีที่มีภรรยา แต่ถ้าเป็นครอบครัวที่ร่ำรวย พวกเขาจะยึดมั่นในคู่สมรสคนเดียวและนางอนุหลายคน หากไม่ใช่ทางเลือกสุดท้ายอาเหมยผู้นี้คงไม่พาลูกชายของคนขายเนื้อหวังออกมาตามหานาง หลินอยู่หมิงรู้สึกปวดหัวเมื่อคิดถึงสถานะของหยูฉือเหยียน และการพูดถึงการอยู่คนเดียวของนางอยู่ตลอดเวลา หากเขากลับมาที่เมืองหลวงของเป่ยชางจริงๆในอนาคต และกลับคืนสู่สถานะของเขาในฐานะหลานชายของอดีตจักรพรรดิแม้ว่าเขาจะไม่ได้สืบทอดบัลลังก์ เขาก็อาจจะเป็นองค์ชายถึงตอนนั้นนางไม่รู้ว่าจะต้อนรับอนุและนางสนมแสนสวยสักกี่คนเข้าบ้าน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ทันทีที่หลินอยู่หมิงกลับมาที่ศาลาหวงจูนางก็เดินกลับเข้าไปในห้องอย่างก้าวร้าวหยูฉือเหยียนเพิ่งกลับมาเขากำลังอาบน้ำอยู่ในห้อง หลินอยู่หมิงเดินเข้ามานั่งบนเก้าอี้รินชาด้วยใบหน้าที่เย็นชา เกิดอะไรขึ้นหยูฉือเหยียนถามว่าใครทำให้เจ้าไม่มีความสุข จะใครอีกล่ะน้ำเสียงของหลินอยู่หมิงเบาและไม่มีอารมณ์แต่หยูฉือเหยียนรู้ว่าทุกครั้งที่นางแสดงสีหน้าเช่นนี้มันมักจะถูกอธิบายว่านางโกรธมากหยูฉือเหยียนไอเบาๆเขาคิดอย่างรอบคอบเกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำในวันนี้เขาไปดูเหมืองทองคำตามปกติฝึกวรยุทธ์หลังจากกลับบ้าน และดูแลการทบทวนการบ้านของต้าเป่ารอให้หลินอยู่หมิงกลับมาดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหม เป็นไปได้ไหมที่เด็กผู้หญิงบางคนที่ศาลาหวงจูมองเขามากขึ้น ฮูหยินถ้าเจ้ารังเกียจจริงๆให้ข้าไว้หนวดเคราอีกครั้งก็ได้หยูฉือเหยียนเข้าหาหลินอยู่หมิงและยื่นมือออกเพื่อบีบคางของนางแต่หลินอยู่หมิงตบเขาออกไป อย่ามายุ่งกับข้าหยูฉือเหยียนชักมือกลับแล้วหันหลังกลับแล้วเดินออกไป ทันใดนั้นหลินอยู่หมิงก็รู้สึกว่างเปล่าในใจหยูฉือเหยียนก็ไม่ต่างจากชายคนอื่นจากเป่ยชางจริงๆแต่นางไม่รู้เลยว่าหลังจากที่หยูฉือเหยียนลงมาจากห้องเขาก็หันกลับมาและอยู่ตรงหน้าหลินเอ้อ วันนี้เกิดอะไรขึ้นกับเจ้านายของเจ้า นางพบกับเรื่องที่ไม่มีความสุขหรือเปล่าหลินเอ้อคิดอย่างรอบคอบวันนี้เจ้านายไปที่บ้านพักตากอากาศน้ำพุร้อนและพบกับคนสามกลุ่มในตอนแรกนางถูกฮูหยินเจิ้งหยุดไว้ จากนั้นนางไปที่บ้านพักตากอากาศน้ำพุร้อนเพื่อติดตามฮูหยินหลิวกับคุณหนูจากตระกูลซือและหารือเกี่ยวกับเรื่องของร้านค้า และได้พบกับชาวบ้านในหมู่บ้านลู่หมิงดั้งเดิมระหว่างทางกลับ ด้วยเหตุนี้หลินเอ๋อจึงถ่ายทอดสิ่งที่อาเหมยพูดอย่างชัดเจน หยูฉือเหยียนจำได้ว่าครอบครัวของคนขายเนื้อหวังมีภรรยาและลูกชายเพียงคนเดียว ตอนนี้จู่ๆเขาก็รับอนุและขอให้ภรรยาคนแรกของเขาออกมาหาเงิน นี่คงทำให้หลินอยู่หมิงคิดมากเกินไป และมันง่ายกว่ามากที่จะจัดการกับมันถ้าเขารู้ว่านางโกรธเรื่องอะไร ครู่ต่อมาหยูฉือเหยียนก็ปรากฏตัวอีกครั้งนอกห้องนอน เขาเปิดประตูราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเดินไปที่ด้านข้างของหลินอยู่หมิง อยู่เอ๋อมีอะไรผิดปกติกับเจ้าที่เจ้าไม่อยากบอกข้าเหรอ ข้ามักจะทิ้งท่านและสนใจแค่ตัวเองเท่านั้นเหรอ มีอะไรจะพูดอีกไหม หลินอยู่หมิงพูดเบาๆ เราเป็นสามีภรรยากัน นั่นคือท่านกับหลินอยู่เอ๋อแล้วข้าคือใคร หลินอยู่หมิงลุกขึ้นยืน ข้าจะดูว่าอาหารเย็นพร้อมหรือยัง ครู่ต่อมาหยูฉือเหยียนก็ยืนขึ้นและคว้าตัวหลินอยู่หมิง พลังอันแข็งแกร่งมาจากด้านหลังหลินอยู่หมิงก็เสียการทรงตัวและนั่งลงบนตักของหยูฉือเหยียนทันที เจ้าคิดว่าข้าจะรับอนุไหม หลินอยู่หมิงสะดุ้ง แล้ว เจ้าคิดว่าเพราะสถานะอันสูงส่งของข้า ถ้าข้าเบื่อเจ้าในอนาคต ข้าจะละทิ้งเจ้าและหาใหม่อย่างแน่นอนใช่หรือไม่ หยูฉือเหยียนยิ้มและพูดว่า แน่นอนตอนนี้ภรรยาของข้าเป็นห่วงข้าแม้ว่าจะมีเอกลักษณ์นิดหน่อย แต่เจ้าก็ยังคงใส่ใจ ออกไป หลินอยู่หมิงยกมือขึ้นแล้วผลัก แต่มือของนางถูกหยูฉือเหยียนจับไว้แน่นไว้ในฝ่ามือของเขา อย่ากังวลไปข้าจะไม่รับอนุในชีวิตของข้าและข้าก็ไม่อยากมองผู้หญิงคนอื่นอีก เขาหยุดชั่วคราวแล้วพูดว่า นอกจากเจ้าแล้วไม่มีใครดึงดูดข้าได้อีกแล้ว ท่านกำลังพูดแบบนี้ตอนนี้เมื่อท่านรับอนุจริงๆในอนาคตข้าจะพาเด็กกลับไปที่บ้านของข้า เพื่อที่ท่านจะได้หาเราไม่เจอ หลินอยู่หมิงกล่าว หยูฉือเหยียนกดคางของเขาไว้ที่หน้าผากของหลินอยู่หมิงและกอดนางไว้แน่นในอ้อมแขนของเขา ถ้าอย่างนั้นข้าจะหาบ้านให้เจ้า หยูฉือเหยียนเกลี้ยกล่อมหลินอยู่หมิงด้วยความยากลำบาก แต่เมื่อถึงเวลาอาหารเย็นหลินอยู่หมิงรู้สึกคลื่นไส้เล็กน้อยและไม่มีความอยากอาหาร แต่นางก็ไม่ได้พักผ่อนพอตื่นมาวันรุ่งขึ้นก็เริ่มคัดกรองผู้จัดการร้านอีกครั้ง เมื่อเร็วๆนี้ผลงานของเฮอหลันเอ๋อทำได้ดีมาก ดังนั้นหลินอยู่หมิงจึงย้ายนางจากงานครัวไปที่ห้องครัวแบบเป็นทางการ และอันถิงผู้ได้รับเลือกมาที่นี่ก่อนหน้านี้ได้รับมอบหมายให้ทำงานด้านอาหารตะวันตก อันถิงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับชั้นวางที่เต็มไปด้วยเครื่องเทศในตอนแรก แต่หลังจากที่หลินอยู่หมิงสาธิตไป 2-3 ครั้ง นางก็เริ่มต้นได้อย่างง่ายดายและสามารถใช้ระบบของหลินอยู่หมิงเพื่อผลิตและพัฒนาอาหารใหม่ๆได้ ทันใดนั้นหลินอยู่หมิงก็รู้สึกว่านางได้พบสมบัติแล้ว ร้านอาหารตะวันตกยังไม่เปิดและกลิ่นหอมของเนื้อเครื่องเทศได้กลิ่นมาแต่ไกล ดึงดูดกลุ่มคนให้ยืนที่ประตูและจ้องมองอย่างกระตือรือร้นขณะที่สเต็กชิ้นใหญ่วางอยู่บนโต๊ะโดยตรง อันผิงยกมือขึ้นแล้วใช้มีดผ่าครึ่งเนื้อน้ำเกรวี่เข้มข้นไหลลงมาตามขอบสเต็กและจุ่มลงในซอสสูตรลับ หลินอยู่หมิงรู้สึกว่าอาหารอร่อยแทบจะกลืนกินด้วยลิ้นของนางทักษะการทำอาหารของเจ้าดีมาก หากเจ้าต้องการจากไปในอนาคตข้าอาจจะทิ้งเจ้าไปไม่ได้หลินอยู่หมิงชมซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ยังคงถือมีดและส้อมอยู่ในมือของนางเจ้านายมีส่วนผสมมากมายที่นี่และผู้คนมากมายตั้งตารอทักษะการทำอาหารของข้าข้าคงทนไม่ได้ที่จะออกไปจากที่นี่ดวงตาของอันผิงเต็มไปด้วยแสงสว่างนี่เป็นครั้งแรกที่ข้ารู้ว่าส่วนผสมเหล่านี้สามารถใช้วิธีนี้ก็ได้ มีหลายวิธีในการแปรรูปส่วนผสมหลินอยู่หมิงหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาเช็ดปาก ตัวอย่างเช่นในพื้นที่ชายฝั่งทะเลที่ข้าอยู่อาหารทะเลสดสดสามารถดองดิบได้และบางแห่งที่ข้าเคยไป ในที่นี้สามารถนำผลไม้มาประกอบอาหารที่มีรสเปรี้ยวหวานเผ็ดเข้ากับความอร่อยของเนื้อได้รสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากหลินอยู่หมิงกล่าวเพิ่มเติม ดวงตาของอันผิงก็สดใสขึ้นเจ้านายข้ามีอะไรจะถามท่าน อันผิงคุกเข่าลงไปหาหลินอยู่หมิงพร้อมกับตะโกนความปรารถนาตลอดชีวิตของข้าคือการเรียนเรื่องอาหาร หากลูกค้าที่นี่ชอบทักษะการทำอาหารของข้า ท่านช่วยมอบตำราอาหารจากสถานที่ที่ท่านพูดถึงให้ข้าหน่อยได้ไหม ข้าอยากจะลองทำให้ดีที่สุดเพื่อดูว่ารสชาติดีหรือไม่ หลินอยู่หมิงดึงมุมริมฝีปากของนางและช่วยอันผิงลุกขึ้นจากพื้นนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อย่าคุกเข่าลง เจ้านายที่ท่านพูดนั้นผิดอาหารเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับประชาชนหากไม่มีอาหารในโลกนี้จะไม่มีความสุข เจ้านายโปรดให้สัญญากับข้าน้อยด้วยนี่คือการตามล่านักชิมระดับตำนานหรือเปล่า บทที่ 194 เมื่อเห็นความจริงใจของอันผิงหลินอยู่หมิงก็พยักหน้าแล้วพูดว่าเจ้าสบายใจได้เลย ขอบคุณเจ้าค่ะเจ้านายข้าจะดูว่าร้านอื่นๆเตรียมตัวอย่างไรเจ้าควรฝึกฝนให้มากกว่านี้ก่อน หลินอยู่หมิงพูดแล้วลุกขึ้นเตรียมจะออกไป ชุยเซิงเดินไปที่ประตูร้านอาหารตะวันตกก่อนและต้องตะลึงทันทีที่นางเปิดประตูให้หลินอยู่หมิงเจ้านาย คนเยอะมากหลินอยู่หมิงมองไปรอบๆและเห็นว่ามีคนกลุ่มหนึ่งยืนดูอยู่จริงๆฉากนี้น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งกว่าการเปิดศาลาหวงจู หลายคนมาจากข้างนอกพวกเขาเคยได้ยินตำนานของศาลาหวงจูที่จู่ๆก็ดังขึ้นในชั่วข้ามคืนมานานแล้ว ตอนนี้พวกเขาเห็นด้วยตาตนเองถึงร้านอาหารตะวันตกที่ยังไม่เปิด และด้วยกลิ่นเครื่องเทศที่ไม่คุ้นเคยที่มาจากภายในมันถึงกับทำให้พวกเขามีความสุข เฒ่าแก่หลินท่านกำลังเปิดร้านใหม่อีกแล้ว คราวนี้เป็นไงบ้างทำไมกลิ่นหอมจัง จะเปิดเมื่อไหร่ล่ะข้าจะสนับสนุนท่านแน่นอนเมื่อเผชิญกับความคาดหวังของทุกคนหลินอยู่หมิงเริ่มคุ้นเคยแต่อันผิงซึ่งซ่อนตัวอยู่ในร้านอาหารกลับรู้สึกไม่สบายใจเป็นครั้งแรกในชีวิต เมื่อโตขึ้นอันผิงทำอาหารให้กับครอบครัวของนางเท่านั้น อย่างไรก็ตามครอบครัวของนางตกต่ำลงและนางก็กลายเป็นสาวใช้นางถูกซ่อนไว้ในห้องส่วนตัวทุกวันเท่านั้น แต่ตอนนี้ผู้คนจำนวนมากตั้งตารอสิ่งที่พวกเขาทำนางจะไม่กังวลได้อย่างไร ทุกคนโปรดอดทนรอหลินอยู่หมิงยิ้มร้านนี้เชี่ยวชาญเรื่องรสชาตินอกเป่ยชางซึ่งมีรสเผ็ดหวานและเปรี้ยวหากรับสิ่งใหม่ๆได้ก็ลองเข้ามาดู เมื่อได้ยินอย่างนั้นว่ามันเป็นรสชาติที่อยู่นอกเป่ยชางทุกคนไม่เพียงแต่พูดถึงมันเท่านั้น แต่ยังเพิ่มความคาดหวังอีกด้วย หลินอยู่หมิงหันหน้าและกระซิบกับชุยเซิงบอกอันผิงในภายหลังว่าอย่ากดดันมากเกินไปและทำตามปกติ นางถือว่าเป็นการเตรียมจิตใจให้กับผู้คนในเมืองชิงซานล่วงหน้า เป็นเรื่องยากสำหรับทุกคนที่จะปรับตัว หากบางคนไม่ชินกับรสชาติของเครื่องเทศเหล่านั้น หลังจากออกจากร้านอาหารตะวันตกแล้วหลินอยู่หมิงก็ไปที่ร้านอาหารที่สร้างขึ้น นางเคยปลดล็อกซีรีส์เครื่องดื่มมาก่อนแล้ว และร้านแรกจากทั้งหมด10ร้านที่จะเปิดคือร้านสุราและชาแห่งนี้ ซึ่งเป็นอาคาร5ชั้นที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของศาลาหวงจู ทันทีที่พวกเขาเข้าไปในประตูพวกเขาก็เห็นกลุ่มสาวใช้ใหม่จัดวางอย่างเรียบร้อยและเรียนรู้มารยาท และผู้ที่ฝึกพวกเขาก็กลายเป็นเซียงเอ๋อ หลินอยู่หมิงไม่คาดคิดว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ปกติไม่แสดงความสนใจมากนักจะยืนอยู่บนเวทีตรงกลาง พูดอย่างเคร่งขรึมเกี่ยวกับกฎของศาลาหวงจู เราเป็นร้านอาหารที่นี่ไม่ได้แย่ไปกว่าอาคารตัวเป่าหรือศาลาหวงจู คนที่มาที่นี่ล้วนเป็นคนที่ต้องการใช้ชีวิตเนื่องจากเป็นร้านอาหารมันต้องมีความสนุกสนานมากมาย เซียงเอ๋อตัวเล็กและดูเหมือนว่าจะสูงเพียงประมาณ150เซนติเมตร แต่นางยืนอยู่บนนั้นด้วยแววตาที่แน่วแน่แต่พี่สาวทั้งหลายอย่ากลัวเลยในดินแดนของเจ้านายแค่จำไว้ว่าต้องสุภาพมีน้ำใจและรักษาระยะห่างในการรับใช้ลูกค้าด้วยความเคารพอย่าหลบอย่าหดตัวและอย่าใจแคบ หลินอยู่หมิงฟังอยู่ด้านล่างเป็นเวลานานจากนั้นเซียงเอ๋อจึงสังเกตเห็นหลินอยู่หมิงและรีบเดินลงไป คาราวะเจ้านายข้าไม่ได้คาดหวังว่าเซียงเอ๋อจะสอนผู้อื่นในตอนนี้ โอ้เจ้านายพี่สาวเฟิงหงยุ่งมากดังนั้นนางจึงขอให้ข้ามาดูแลก่อน พี่สาวทุกคนเกือบจะได้เรียนรู้มันแล้วเจ้านายโปรดวางใจ หลินอยู่หมิงพยักหน้าแล้วมองไปรอบๆมันดีจริงๆงั้นเตรียมตัวให้พร้อมอีก7 วันอยู่ยุนจูจะเปิดอย่างเป็นทางการหลินอยู่หมิงกล่าว7 วันเหรอไวจังคนอื่นๆมองหน้ากัน หลินอยู่หมิงไม่มีอะไรทำและนางก็ไม่อยากเร่งรีบแต่นี่ก็เป็น1 ใน 3ของวันที่100แล้ว แต่ตอนนี้นางเพิ่งเตรียมร้านไว้เท่านั้นหลังจากกลับมาหลินอยู่หมิงก็บอกกับหยูชือเหยียนเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว7 วันเหรอหยูชือเหยียนขมวดคิ้วมันเร็วเกินไปจริงๆทันใดนั้นเขาก็หันกลับมาหยิบกล่องขึ้นมาแล้วส่งให้หลินอยู่หมิง ข้าช่วยเจ้าไม่ได้เจ้ารับสิ่งนี้ไปมันอาจจะมีประโยชน์ หลินอยู่หมิงตกตะลึงนี่คืออะไรเมื่อเห็นดวงตาของหยูชือเหยียนนางก็เปิดกล่องออกและมันก็เป็นสีทองทันทีมันเกือบทำให้นางตาบอด ทำไมถึงมีทองคำมากมายขนาดนี้หลินอยู่หมิงค่อยๆปิดกล่องเหมือนเป็นสมบัติ ชาติที่แล้วนางไม่เคยเห็นทองคำบริสุทธิ์มากขนาดนี้มาก่อนไม่ต้องพูดถึงในชีวิตนี้ทองคำแท่งเหล่านี้เป็นผลมาจากการขุดเมื่อเร็วๆนี้หยูชือเหยียนหยุดชั่วคราวเพื่อเปิดร้านตอนนี้ เจ้าจะต้องใช้เงินอย่างแน่นอนดังนั้นข้าจะให้เจ้าก่อน ผู้ชายจากครอบครัวอื่นมักจะให้เครื่องประทินโฉมแก่คู่รักโดยมองหาสมบัติหายาก แต่ผู้ชายของนางดีกว่าเขาให้ทองคำข้ามีเงินอยู่ในมือดังนั้นข้าจึงไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้ หลินอยู่หมิงรีบผลักกล่องในมือของนางกลับไปที่มือของหยูฉือเหยียนท่านทำงานหนักทุกวันเพื่อขุดทอง ท่านต้องการเงินท่านควรเก็บมันไว้เอง เราเป็นสามีภรรยากันหยูฉือเหยียนมองหลินอยู่หมิงด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟแล้วพูดต่อว่าของของข้าก็เป็นของเจ้าเช่นกันนั่นก็ไม่ได้เช่นกันหลินอยู่หมิงยังคงไม่เห็นด้วยหยูฉือเหยียนไม่มีทางเลือกนอกจากพูดว่าเจ้าไม่เปิดร้านอาหารเหรอทำไมไม่ใช้เงินเพื่อซื้อสุราให้กับหลิงเหวยและคนอื่นๆล่ะเขาหยุดชั่วคราวไม่มากแค่สัก 2-3 โหลก็เพียงพอแล้วท่านขี้เหนียวจริงๆริมฝีปากของหลินอยู่หมิงกระตุกแม้ว่าจะไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ฉือเหยียนมีคนกี่คนอยู่ในมือแต่คนที่ขึ้นอยู่กับองค์กรราตรีพิโรธมี71คนบวกกับผู้ลี้ภัยที่เขาเคยรับเข้ามาก่อนหน้านี้ จากการคำนวณคร่าวๆอยู่ฉือเหยียนต้องมีคนอยู่ในมืออย่างน้อย 200-300 หรือ1,000 คน หลินอยู่หมิงขมวดคิ้วและวางกล่องไว้ในมือข้างๆอยู่ฉือเหยียนหยุดพูดถึงปัญหาของสุราก่อนบอกข้าสิว่าท่านต้องการทำอะไรกันแน่ขุดเหมืองอยู่ฉือเหยียนวางแขนของเขาไว้รอบไหล่ของหลินอยู่หมิงอย่างอ่อนโยนแล้วพูดต่อว่าข้าจะสนับสนุนเจ้าข้าไม่ต้องการคนมากมายมาสนับสนุนข้าข้าไม่ใช่นางสนมของจักรพรรดิหลินอยู่หมิงมองไปที่อยู่ฉือเหยียนท่านจำได้ไหมว่าท่านบอกข้าว่าท่านแค่อยากอยู่กับข้าและไม่ต้องการชิงบัลลังก์ อยู่เจ้าไม่เชื่อข้าเหรออยู่ฉือเหยียนยิ้มอย่ากังวลข้าไม่สนใจบัลลังก์แต่นี่เลือดในตอนนั้นข้าต้องแก้แค้น นี่เลือด นี่เป็นครั้งแรกที่หลินหยู่หมิงรู้สึกถึงรัศมีที่แข็งแกร่งเช่นนี้บนร่างกายของหยูฉือเหยียน นางหายใจเบาๆโดยไม่รู้ตัว ท่าน ไม่ต้องกังวลมันยังเร็วอยู่และจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย1 หรือ 2 ปีในการวางแผน หยูฉือเหยียนลูบหัวหลินหยู่หมิง อย่างน้อยข้าก็จะไม่ไปเมืองหลวงจนกว่าการศึกษาของเหรินชิวจะมั่นคง หลินหยู่หมิงตกตะลึงนางไม่สามารถหยุดหยูฉือเหยียนจากการแก้แค้นได้ ลองคิดดูจากมุมมองของนางถ้าพ่อแม่และพี่ชายของนางถูกฆ่าตาย นางจะไม่สามารถอยู่คนเดียวได้